Business Solution โดย Pu Chattaporn โยเหลา
เข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยนะคะที่ว่าเราพูดคุยกันมาหรือว่าเราเดินทางติดตามข่าวสารของเขาใหญ่เนี่ย จะเห็นได้ว่าเขาจัดกิจกรรมต่อเนื่องปีนี้น่าจะเป็นสิบครั้งได้ละนะคะเดี๋ยวเราไปดูศักยภาพของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สักนิดนึงแล้วกันนะคะเขาบอกว่าเที่ยวผืนป่ามรดกโลก ยนต์ความงามจากธรรมชาตินะคะซึ่งอันเนี้ยณตอนนี้เนี่ยน้ำตกเหวสุวัตตอนนี้เขายังไม่ให้เข้านะคุณผู้ฟังเขาปิดไว้ช่วงหนึ่งก่อนเพราะว่าน้ำตกมันเยอะอยู่ในในช่วงหน้าน้ำเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยยังเป็นมรดกโลกที่หลายคนบอกว่ามันเป็น one day trip ก็ได้จะใช้เป็นแบบว่าสองวันหนึ่งคืนขับรถไปชิลๆไป หาร้านอาหารนะคะไป เอ่อเช็คอินในจุดหมายใหม่ต่างๆนานาและแม้กระทั่งในช่วงปลายปีก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเป็นคอดนตรีก็จะติดตามได้นะคะว่าก็จะมีดนตรีเรียกว่าเขาบอกว่ามันเป็นประเทศ Big Mountain นี้ว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องไปพูดคุยกันสักรอบหนึ่งนะเพราะเขาบอกว่าตอนนี้เขาเขามองภาพใหญ่มองภาพใหญ่ว่า Big Mountain มันคือระดับประเทศแล้วอะว่ากันไปอันนั้นก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ไปไปจัดกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะแต่ว่าวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปสัมผัสกิจกรรมดีๆจากแนวคิด การบูรณาการของคนในพื้นที่ที่เขาพยายามจะเขาเรียกว่าใช้ทุนทางธรรมชาติมาสร้างคุณค่ามีคุณค่ามีทุนทางธรรมชาติแล้วเราก็มาสร้างมูลค่าเพิ่มจากวันดีๆที่คนในพื้นที่เขาจัดกันเป็นวันปลอดรถนะคะที่เขาใหญ่ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปสนทนากับคุณปัญชนะวัฒนเสถียรนะคะคุณเต้นะคะผู้ก่อตั้งร้านอาหารเป็นลาวและเป็นนายกสมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ ค่ะก็ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณเต้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ก็พูดคุยกันช่วงช่วงเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายคึกคักไหมคะแถวๆเขาใหญ่เนี่ยค่ะ
โอ้ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวพูดให้คนอื่นอิจฉาเนาะคึกคักมาทั้งปีแล้วค่ะ
ใช่ใช่พี่ก็ว่างั้นแหละนะ
<laughs> ต้องบอกว่ามันคือจริงๆยิ่งมันเพราะมันใกล้กรุงเทพมากอะค่ะพี่ปูแล้วก็พอมี พี เอ็ม สองจุดห้า คนก็ต้องการอากาศบริสุทธิ์ก็มาเขาใหญ่ คิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไปทางไปทางประตูสู่อีสานก็ไปเขาใหญ่ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
ซึ่งก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราก็ซึ่งค่อนข้างมีความกังวลใจเกี่ยวกับการจัดงานใหญ่
ค่ะ
ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวนี้โลกมันก็เราก็ต้องพูดกันเรื่องสิ่งแวดล้อม อี เอส จี บี ซี จี ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็เลยปีนี้ก็เลยถือโอกาสเลยค่ะ ปิดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สักสามชั่วโมงค่ะ
โอ้ดีเลยอย่างน้อยสุดก็ให้ตระหนักนะคนจะได้รับรู้เนาะอ่ะแล้วเราเป้าหมายเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการปิด
แต่
เอ่อ ปลอดรถเลย
ค่ะ
สาม ชั่วโมงเนี่ย อ่า
ก็คือเนื่องจากต้องเรียนให้ทราบว่าทุกวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนี่ยเป็นวัน
ค่ะ
Car Free Day เป็น World Car Free Day นะคะ
ค่ะ
เป็นวันปลอดรถระดับโลกเลยอันนี้ก็ทำกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งเขาใหญ่เนี่ยเราเคยทำไปช่วงหนึ่งก่อนโควิดตอนนั้นเราขอปิดอุทยานครึ่งวันคือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงเอ่อแต่ว่าปีนี้เนี่ยเราก็ไม่อยากทำให้ผู้คนเดือดร้อนมากนะคะแต่เราก็ยังอยากจะแสดงสัญลักษณ์แสดงพลังว่าคนเขาใหญ่เราเนี่ยหรือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการเนี่ยเราอยากเห็นพื้นที่แบบนี้
ค่ะ อืม
ที่จะมีปลอดรถบ้างหรือพูดง่ายๆเป็นวันเว้นวรรคให้เขาใหญ่เองตัวอุทยานเองเนี่ยได้มีโอกาสหายใจบ้างเหมือนกับเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ธรรมชาติเขาก็ต้องการเพราะเหมือนถ้าถ้าพี่ปูจำได้ช่วงโควิดที่ธรรมชาติแบบดีใจมากใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่
นะคะก็เช่นเดียวกันเราก็เลยจัดกิจกรรมสามอย่าง
ฟื้นฟูเลย เออ เป็นเรื่องฟื้นฟู reset นะ
ใช่ค่ะ
reset ธรรมชาติเลย
ค่ะเราก็เลยจัดกิจกรรมสามอย่างนะคะ
ค่ะ
เดินปั่นวิ่งตัวเดินกับวิ่งเนี่ยมีสองระยะคือเจ็ดกิโลกับสิบสี่เดินขึ้นจากท่าทางเส้นถนนธนรัตน์นะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าใครเคยไปก็จะเลยหน้าด่านเลยแล้วก็แต่ทางฝั่งปราจีนเนี่ยปิดเหมือนกันค่ะแต่เรามีเฉพาะปั่นเพราะว่าระยะทางจากทางด่านเนินหอมเนี่ยถึงตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยมันสามสิบกิโลนะคะเพราะฉะนั้นนักปั่นปั่นกันได้ตามสบายเลยแต่ทางฝั่งเขาใหญ่เองทางฝั่งธนรัตน์ที่ได้อยู่เนี่ยก็ก็ปั่นได้นะคะเป็นแต่ระยะทางมันจะแค่สิบสี่กิโล
อืม สิบสี่กิโลนี่สำหรับ
นะคะ ก็
สำหรับคนที่ยังไม่ ไม่ได้มีความชำนาญมากก็เหนื่อยนะ
แต่มันมันจะมีช่วงชันอยู่นะคะก็ก็ช่วงเดินช่วงวิ่งก็ต้องระวังแต่ว่า
เออ เออ
ลิงเลิงวันนั้นเราก็เชื่อว่าน้องน้องลิงข้างๆคงไม่ค่อยออกมาค่ะเพราะว่าก็คงจะลิงโลดเหมือนเรานี่แหละค่ะไม่มีรถนะคะแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือเอ่อเรามีการลงทะเบียนนะคะสามารถดูได้ที่สมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่
เออ ค่ะ
กิจกรรมนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าเข้าอุทยานนะคะซึ่งก็จะมีการตรงจุดลงทะเบียนตอนเช้าหกโมงก่อนหกโมงเนี่ยก็มีการให้ทุกท่านที่สนใจเนี่ยจอดรถไว้แล้วก็เดินไปลงทะเบียนได้เลยเรามีบริการจุดจอดรถริมถนนธนรัตน์ไว้
อืม
สองสาม แห่งที่วัดหมูสีแล้วก็วัดกุดคล้าแล้วก็มีรถบริการรับส่งเพื่อไปถึงหน้าด่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มีบริการรถรับส่งลงมาจากข้างบนไม่ต้องเอารถขึ้นไปเพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายของเราเนี่ย
อืมๆ ค่ะ
เราอยากจะให้พื้นที่บนเขาใหญ่บางโซนนะคะเป็น car free zone
อา
นะคะ อ่าเช่นจุดกางเต็นท์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือคือโดยส่วนตัวเนี่ยเอ่อท่านประธานเอ่อที่ปรึกษาสมาคมนะคะคือพี่พฤษคุณพฤษเกิดชูชื่นก็เป็นประธานแพกเป็นเอ่อประธานแพกคณะกรรมการแพกที่ดูแลเขาใหญ่ด้วยเนี่ยเราคุยกันว่า
ค่ะ อืม ๆ
อันนี้มันเป็นเหมือนกิจกรรมที่เราจะจุดเรียก raising awareness นะคะก็คือทำให้คนเกิดความตื่นตัวแล้วก็รู้ว่าเออเนี่ยเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องสำคัญและถ้าสมมุติว่าในปีถัดๆไปเนี่ยอุทยานแห่งชาติหรือเอ่อพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะเพราะว่าโอเคแหละถ้ากดคนสัญจรไปมาเขารู้ล่วงหน้าเนี่ยต้องเรียนให้ทราบของเขาใหญ่มันยากนิดนึงตรงที่ว่ามันสามารถข้ามจากทางฝั่งปากช่องเนี่ยไปทางฝั่งปราจีนใช่ไหมคะพี่ปูมันก็เลยแบบเอออาจจะต้องมีการสื่อสารเยอะนิดนึงก็เลยเนี่ยค่ะขอบคุณพี่ปูมากเลยที่ให้โอกาสมาสื่อสารค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ เออ เนาะ ก็แหมยินดีค่ะ เพราะว่ากิจกรรมดีๆของทางเขาใหญ่เนี่ย เรา เราต้อง ต้องสนับสนุนเต็มที่เลย เพราะว่าจริงๆแล้วพี่อะก็มี เอ่อ พื้นที่อยู่ที่แถวๆหนองสาหร่ายปากช่องอา
อ่า เหรอคะ
<laughs> ค่ะ
โอ้โห
อ้าว แล้ว แล้วทีนี้ เอ่อ ทางนครนายกเองก็สามารถที่จะไปเขาใหญ่ได้ เอ่อ เส้นเนี้ยมันจะมีกิจกรรมอะไรร่วมไหม
มีค่ะคือคืออย่างนี้ค่ะก็จะไปกองกันอยู่รวมข้างบนนะคะใครไปถึงไม่ถึงยังไงเรามีรถสวีปนะคะรถเก็บเลยเป็น อี วี ช่วยกันเก็บนะคะส่วนหนึ่งซึ่งเรามีกิจกรรมตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นเลยภาคเช้าก็พอขึ้นไปเนี่ยก็รวมตัวกันนิดนึงใช่ไหมคะก็มีพูดคุยกันแล้วก็มีการออกบูธนะคะการเก็บครับการเก็บข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการจัดงานที่ว่า
อืมอืมอืม
low carbon emission การเสวนานะคะโดยผู้มีส่วนร่วมต่างๆแล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องประเด็นว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันสำคัญยังไงนะคะหรือว่าแล้วก็แต่ช่วงเย็นค่ะที่เป็นไฮไลท์ของเราค่ะเนื่องจากเขาใหญ่เนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเราได้
ค่ะ อือฮึ
Dark Sky ก็คือพื้นที่อนุรักษ์ท้องฟ้ามืดนะคะ
ค่ะ
ได้ได้รับ certificate เรียบร้อยแล้วเป็น certify เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ตอนเย็นเนี่ยเราทำงานร่วมกับชมรมดาราศาสตร์ปากช่องแล้วก็นาริตนะคะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเรามีกิจกรรมนะคะดูดาว สอนถ่ายภาพมีการเล่านิทาน
อืม
แต่รู้สึกเหมือนวันนั้นอาจจะเป็นวันที่มีพระจันทร์ด้วยแต่ก็คราวที่แล้วเราจัดไปก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่ากิจกรรมทางธรรมชาติส่งเสริมสิ่งแวดล้อมจัดเต็มเลยค่ะแล้วก็ช่วงเย็นท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวก็ให้เกียรติมาเปิดงานด้วยค่ะ
อืมๆ ค่ะ เอ่อ ในส่วนของ Dark Sky เนี่ยนะคะ เอ่อ รองรับนักท่องเที่ยวคนไทยได้ประมาณสักเท่าไร คือบางท่านที่อาจจะ เอ่อ ตัดสินใจค้างแรมที่นั่นเลย นอน หนึ่ง คืนเออ
อ๋อ ค่ะข้างบนคืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดสมมุติตอนนี้เราเข้าไปดูใน Facebook สมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยตรงข้อข้อมูลการลงทะเบียนเนี่ยเราจะมีลิงก์เลยนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าคุณสนใจจะกางจะนอนเต็นท์ข้างบนเนี่ยก็คลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็จ่ายเงินตรงกับทางอุทยานแห่งชาติได้เลยค่ะ
ทาง อะฮะ อือฮึ
ก็มีมีบริการค่ะ
อา แล้วก็ หรือว่าถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปจะไม่นอนบนอุทยานก็ได้นะคะ ถ้าจะลงเออ
ลงมาพร้อมเราได้เลยค่ะเต้ก็ลงค่ะก็มีรถมีรถบริการค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
เออๆ แต่ว่ากิจกรรมที่อยู่บนเขาใหญ่ทั้งหมดเนี่ย เริ่มกี่โมง เสร็จกี่โมงคะ?
เขาจะได้ plan ถูกสำหรับคุณผู้ฟังนะที่ที่ฟังวันนี้
คือ ค่ะ คือถ้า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 มาเริ่มวิ่งเดินปั่นกับเราเนี่ยก็เริ่มหกโมงเช้า เพราะว่าอุทยานปิดแค่ถึงเก้าโมงเช้าสามชั่วโมง
ค่ะ สามชั่วโมงอ่า
แต่ว่ากิจกรรมจะมีทั้งวันเลยนะคะ ข้างบนมีการออกบูธเรื่อง Zero Waste
อืมอืม
เอ่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีธนาคารออมสินอะไรสารพัดเลยค่ะเต็มไปหมด คือซึ่งเราเชิญหน่วยงานที่อย่างสวทชมูลนิธิอมตะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมของเขาใหญ่เนี่ยมาออกงานกัน
อ่า
นะคะ มาให้เป็นแล้วก็รวมถึงพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินที่เพิ่งได้มรดกโลกล่าสุดด้วยก็คือโคราชจีโอพาร์คค่ะ
ค่ะอ่าอันนี้ก็คือเพื่อให้ทุกคนเออเพื่อให้ทุกคนที่ไปใช้เวลาที่นั่นเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะคะใช้เวลาสามชั่วโมงกับกิจกรรมเรื่องของวันปลอดรถแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีชมบูธต่างๆด้วยและมีเรื่องของ
เต็มค่ะเต็ม
บี ซี จี ด้วยไหมฮะทำเรื่องนี้มา
มีค่ะมีค่ะมีค่ะพี่ปูมีแน่นอนอันนี้แล้วก็เรามีนะคะอาหารจำหน่ายแต่ว่าเราบอกว่าวันนั้นเนี่ยกำไรของเราเนี่ยนะคะเข้ากองทุนผู้พิทักษ์ป่าแล้วก็ถ้าสมมติใครเนี่ยคือจริงๆแล้วปกติเนี่ยค่าเข้าเขาใหญ่มันจะสี่สิบบาทถ้าใครสแกนให้เราเกินนะคะเงินทั้งหมดเราก็ยกให้กองทุนผู้พิทักษ์ป่าที่ดูแลเขาใหญ่ค่ะ
นานเออเออ อืม เออใช่ก็ก็ต้องโหเรียกว่าทำงานหนักนะเพราะว่าพี่เข้าไป <laughs> ใช่เพราะว่าพี่เข้าไปเดินนะเออหลายคนก็เขาเขาทำทำด้วยใจรักอะพี่ว่านะแล้วเขาก็สังเกตทั้งต้นไม้แล้วก็สัตว์ต่างๆที่อยู่บนเขาใหญ่เนี่ยเขารู้จักหมดนะเออเปรียบเสมือนเพื่อนเลยเออดีจริงๆนะ
<laughs> ค่ะใช่ใช่ <laughs> พี่ปูต้องไปเดินใหม่นะคะมี trail ปรับปรุงใหม่หลาย trail เลยค่ะใช่
อ๋อเหรอ <laughs> โอเค อ่าก็ก็เดี๋ยวมีจังหวะมีจังหวะเดินต่อนะคะเดินเอ่อทีนี้กิจกรรมนี้เนี่ยเราจัดกันมาทุกปีเลยสิ่งที่ทางสมาคมที่เป็นหัวหอกในการผลักดันเรื่องนี้และอยากให้เป็นสัญลักษณ์ด้วยในทุกๆปีที่มีการจัดเอ่อเรียกว่าเป็น
<laughs>
World Car Free Day แล้วเนี่ยนะคะเราต้องการอะไรคะในการกระตุ้นจิตสำนึกยังไงคะ
คือคือเนื่องจากจริงๆตอนนี้เต้เต้บอกว่าคนไทยเราเนี่ยเรายังอาจจะยังมีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องมีส่วนในการลดภาวะโลกร้อนนะคะที่เราไปเซ็นไว้ตั้งแต่ คอป ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็กำลังจะมี ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะที่ว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิง low carbon แล้วเราจะต้องทำยังไงภายใต้ในเวลา สองพันห้าสิบ ที่ต้อง carbon emission ต้องเป็นศูนย์สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่เราเองจะถูกกฎของโลกเนี่ยนะคะกฎระเบียบของโลกเนี่ยครอบเราอีกทีที่เราต้องปฏิบัติตามกันและกันในฐานะสมาชิกพลเมืองของโลกนะคะแล้วเนี่ย
อือฮึ
นี่ก็คือหนึ่งในกิจกรรมที่จะทำให้คนไทยนะคะหรือคนที่รักสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยได้เกิดมีองค์ความรู้มากขึ้นนะคะแล้วก็นำสามารถนำไปปรับใช้เพราะว่าต่อๆไปแล้วเนี่ยทุกธุรกิจเองเนี่ยนะคะหรือว่าเราไม่ว่าใหญ่หรือเล็กเราก็ต้องโดนเรื่องนี้กันทั้งสิ้นค่ะ
อืมเพราะเป็นเป็นเรื่องของระบบนิเวศด้วยเหมือนกันนะคะคือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องไปร่วมกันนะเป็น
ค่ะ
ecosystem เลยนะอ่ะนี่พี่พี่ถามนิดนึงสิว่าคุณเต้จัดสรรเวลายังไงเพราะว่างาน นะ งานสังคมเนี่ยทำดูเหมือนว่าน่าจะเยอะกว่างาน เอ่อ
งานใช่ใช่ค่ะ
เอ่องานตัวเองด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าคุณ หลายคนก็รู้ว่าคุณเต้อีกบทบาทอีกหมวกหนึ่งก็คือ เอ่อ เป็นผู้ก่อตั้งร้านเป็นลาว แล้วเป็นลาวก็เติบโตขึ้นขยายสาขาไปหลายๆพื้นที่ เออ บริหารเวลายังไงคะ
ก็ <laughs> โชคดีมีทีมงานดีค่ะพี่ปุ๊
เออ ๆ
คือคือต้องบอกว่าไม่ว่าเรา ที่อย่างนี้ค่ะ สิ่งสิ่งที่เต้คิดอยู่เสมอเลยว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมอ่ะ
ค่ะ
ขอแรงคนไปเลยค่ะใครๆก็อยากช่วย
อืม จริง
คือเพราะฉะนั้นน่ะและยิ่งทำงานอย่างเงี้ยค่ะจิตอาสาโชคดีค่ะได้ได้น้องออยนะคะคุณวิกรซึ่งเขาคือน้องที่ตอนนั้นทำ Volunteer for Dad ตอนนั้นน้องอยู่ธรรมศาสตร์เรียนที่ธรรมศาสตร์น้องก็มาช่วยงานนี้ด้วยตอนนี้เรียกว่าเป็นการพูเครือข่ายตั้งแต่สมัยที่เราทำ Food for Fighters นะคะมาช่วยกันเต็มเลย
อืม
คือทุกคนโดนเกณฑ์มาหมด
อืม ๆๆ <chuckles> เออ นะ เพราะอันนั้นเนี่ยจะเห็นภาพชัดนะในช่วงโควิดนี่มันลำบากจริงๆนะ ทุกคนก็ลำบากหมด แต่ว่าคุณเต้ก็ เอ่อ ก็ได้น้องๆที่มาจิตอาสาเนี่ยมาช่วยกันเยอะมากเลย เป็น Food Fighter เนาะตอนนั้นอืม
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ๆ ก็แหมถ้าเราจะพูดถึงผลงานที่น่าจะภูมิใจนะในโครงการนั้น ทำข้าวไปกี่กล่องฮะ ที่ เออ ในช่วงโควิดนั่นน่ะ
ตอนนั้นหลายสงสัยจะเป็นล้านมั้งคะ
เป็นล้านถึงล้านเลยนะเออ
ก็เลยต้องมาชดใช้ชดใช้หนี้หน่อยค่ะเพราะว่า ตอนนั้นเราทำงานกับกับกับองค์กรทั้ง ภาครัฐเอกชนอะไรที่ช่วยเราเยอะมากเลยค่ะแล้วเนี่ยพอถึงแม้ว่าโควิดจะคลี่คลายแล้วเรารู้สึกกลับสู่สภาพเดิมแล้วนะแต่จริงๆแล้วประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญมากๆค่ะ
อืมๆ อืม นะอ่ะงั้น
แล้วมันแล้วมันก็เกิดความผันผวนเยอะนะคะค่ะ
จริง แล้วมันก็ส่งผลกระทบ เพราะเราจะเห็นชัด คือถ้าเราทำดีในพื้นที่เราเนี่ย เราช่วยรักษาธรรมชาติ ก็จะเป็นแม่เหล็กในการที่จะดึงนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเข้าไปท่องเที่ยวด้วย มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออ ๆ ทีนี้ด้วยความแข็งแรงบอกว่าทีม ทีมดีได้ทีมดีโชคดีได้ทีมดี ก็มีการขยายอย่างต่อเนื่อง อัปเดตหน่อยว่า ณ วันนี้ในแบรนด์ที่คุณเต้ เอ่อ ผลักดันนอกเหนือจากเป็นลาวแล้วมีที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้เต้ก็มีร้านใหม่ค่ะชื่อร้านม่วนเส้นอยู่ที่ Riverside ตรงโรงแรมอวานีตรงแถวเจริญนครนะคะ
อืมอืม
ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแนวเส้นทั้งหลายนะคะแต่ว่าก็เป็นร้านที่เราเอ่อยังคงยึดหลักเดิมก็คือเราไม่ใส่ผงชูรสอะไรเพิ่มแต่เราพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับทำงานตรงร่วมกับเกษตรกรค่ะ
อืม
ก็จะได้เห็นว่ามีแบบแล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องเนื้อวากิวโคราช
ว้าว อืม
ค่ะแล้วก็ไก่สายพันธุ์โคราชกับมทสและเบทาโกรแล้วก็ กุ้งบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมก็คือมันใกล้ๆไปทางชัยภูมินะคะเป็นจังหวัดเป็นอำเภอหนึ่งของโคราชเช่นกันค่ะ
ค่ะ อา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะ เอ่อ From Farm to Fork ชัดเจน ก็คือเน้นตั้งแต่ต้นฟาร์มต้องดี ดีอย่างไร เราต้องมีคำอธิบายบอก แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆ
ค่ะ
จริงๆ เนื้อวากิวโคราชนี่ก็มีเป็นสหกรณ์ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
อืม นะ โอ้โห นี่ก็คือเป็นพันธมิตรที่แข็งแรงมาก แล้วก็ช่วยส่งเสริมเขาได้จริง เออ อันนี้ดีใจด้วยอะ
ค่ะคือคือก็นำมาพัฒนาปรับปรุงเมนูอาหารแล้วก็
อืมๆ
ช่วยเขาทางด้านการตลาดนะคะเพราะว่าเกษตรกรนะคะเอ่อแค่ดูแลเรื่องของตัวเองก็แย่แล้วใช่ไหมคะถ้าต้องทำการตลาดด้วยก็เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ใช่ จริงค่ะ แล้วก็ราคามันจะขึ้นลง
ก็เราค่ะ
แล้วก็โดน โดนตลาดเมืองนอกแข่งขันด้วยนะ เข้ามาแข่งขัน
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่อง เอฟ ที เอ ด้วยนะ อันนี้ก็ต้องไปดูเรื่องกฎระเบียบ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เออ นะ อันนี้ก็เห็นใจเกษตรกร แต่ว่าถ้า ถ้าเราไม่ทำเราก็ยิ่งเสียส่วนแบ่งอ่ะ ก็ทำเถอะค่ะ นะ ก็ต้องมีอย่างคุณเต้เนี่ย
ค่ะ
มีเครือข่ายดีๆแบบนี้ไปช่วยนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวไหนๆ พอมีเวลาอยู่อีกสักนิดนึงคุณเต้ค่ะ ช่วงปลายปีนี้มีกิจกรรมอะไรที่วางแผนไว้แล้ว
ค่ะ
นอกเหนือจากงานวันปลอดรถเนี่ยค่ะ
ค่ะเราก็จะมีการแข่งขันกอล์ฟของสมาคมนะคะชิงถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระเทพนะคะแล้วก็ประมาณช่วงวันที่สิบแปดพฤศจิกาอันนี้ก็เป็นงานหาสตังค์เข้าสนับสนุนสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็แน่นอนค่ะคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีนะคะเมื่อกี้ได้ยินพี่ปุ๊ mention ไว้นิดนึงคือประเทศมันใหญ่มากใช่ไหมคะอันนี้เราสมาคมเราจะมีหน้าที่ช่วยนะคะช่วย
ใช่
allocate คือช่วยทำให้คนที่มาร่วมงานที่ไม่ได้อยู่ในงาน
อืม
สามารถจราจร คมนาคมจราจรได้คล่องตัวและปีนี้เรามีการคุยกันว่า ปีที่แล้วเราทดลองการทำจุดจอด เอาไว้เป็น Park and Ride นะคะเพื่อช่วยลด
ค่ะ
traffic ที่จะเข้างานปีนี้เราก็จะทำต่อและอาจจะทำได้ขยายใหญ่มากขึ้นค่ะอันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกแล้วเราอยากให้เพราะปีที่แล้วรถติดเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้คนมาประทับใจว่า
ใช่
เขาจะได้สัญจรไปมาในบริเวณโดยรอบได้นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการสมาคมช่วยจะช่วยกันร่วมกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นที่จะบูรณาการต่างๆค่ะ
โอ้ แต่ที่จอดรถก็ยังลำบากอยู่ ยังยืนยันว่ายังไงมันก็ แต่ว่าทุกคนเออแต่แต่ทุกคนไปก็
ยังลำบากค่ะเพราะว่าพื้นที่จริงๆพื้นที่จัดงานตรงนั้นหกร้อยไร่นะคะพี่ปุ๊
บริเวณตรงไหนคะ เพื่อย้ำให้คุณผู้ฟังทราบ
ของของในในงานเขาอะค่ะในงานมันใหญ่มากค่ะ
อ่า อ่า เพราะ
หกร้อยไร่แต่ของของเราจะเตรียมจุด
อ่า บริเวณช่วงไหนคะหก หกร้อยไร่เนี่ย
อันนั้นอยู่อยู่ประมาณต้นต้นธนรัตน์เลยค่ะตรงโอเชียนประมาณไม่เกินไม่เกินกิโล
อ๋อ ตมหนึ่งนะ
ห้าไม่ไม่ค่ะประมาณกิโลห้าแต่ว่า
อ๋อตมห้าอืม
ค่ะแต่ว่าจุดจอดรถที่เราจะเตรียมไว้เนี่ยเราคุยกำลังคุยอยู่กับอบต.หนองน้ำแดงแล้วก็อำเภอปากช่องนะคะ
อือฮึ ค่ะ แล้วคาดว่าร้านอาหารจะลองในฐานะที่เป็นนายกสมาคมนะคะ เอ่อ ร้านอาหารจะเข้าไปเสิร์ฟช่วยอย่างไรคะ คนไปก็ต้องทานน่ะ
คือ
เออ
คือคืออย่างนี้ค่ะเอ่อในส่วนของที่เป็น part ของ พาณิชยกรรมของเขาเราก็ไม่ไปไม่เข้าไม่ไม่ไม่ได้ไปแตะนะคะ
ไม่ไปแทรกอ่าไม่ไปแทรก
ใช่เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเขามีต้นทุนค่าบูธอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยเราก็คุยกันอยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยคือถ้า
อ่าถูกค่ะ
traffic มัน flow ได้อะลูกค้าที่เขาอาจจะมาหาเราก่อนเข้างานเนี่ยเขาจะได้ทะลุทะลวงมาถึงพวกเราได้
อืม อืมอืม
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคอขวดถ้าจำได้ปีที่แล้วรถติด เจ็ดแปด ชั่วโมง
ค่ะ
กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องประเด็นขยะนะคะ
อืมอืม
ที่เราก็ได้มีการพูดคุยกันเยอะมากถึงกระบวนการแม้ว่าเขาจะจัดเก็บในงานแต่จริงๆแล้วก็มีขยะบริเวณนอกงานมากมายเช่นเดียวกันเพราะว่าปีนี้แม้ว่าจะจำนวนขายบัตรปีที่แล้วเขาประมาณคนเข้างานประมาณแสนกว่านะคะแต่ปีนี้เนี่ยเห็นว่าขายบัตรอยู่ที่
ค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน ใบค่ะ
อืม นะ ก็ลดลงอาจจะต้อง เอ่อ เพราะว่าเขาเข้าใจนะว่าการบริหารการจัดการนะ ระหว่างแล้วก็หลังเนี่ย มัน มันจำเป็นต้องมองให้ให้สุดทางเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ นั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
แต่ว่า
ใช่ค่ะพี่ปู
ให้คุณเต้เอ่อ ปิดท้ายนิดนึง เชิญชวนวันที่ ยี่สิบสอง วันเนี้ย สิบห้า คุณผู้ฟังฟังแล้วเนี่ย
อีกเจ็ดวัน
ใช่ ยังมีเวลา <laughs> ที่จะวางทริปของตัวเองไปร่วมงานวันที่ ยี่สิบสอง ได้นะคะ อ่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะเขาใหญ่ Car Free Day สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นะคะมาช่วยกันทำให้เขาใหญ่เนี่ยเอ่อเป็นร่วมพลังกันนะคะเพื่อให้เขาใหญ่ได้หยุดหายหยุดพักให้เขาได้หายใจให้เต็มปอดบ้างโดยที่เราไม่ต้องขับรถขึ้นไปกันแม้จะเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสามชั่วโมงนะคะกับกิจกรรมเดินปั่นวิ่งนะคะหรือว่าเราจะเดิน plogging ก็คือเก็บขยะไปด้วยก็ได้นะคะจะขึ้นทางไหนก็ได้ค่ะสองทางค่ะทางฝั่งเขาธนรัฐเองหรือทางฝั่งปราจีนค่ะแล้วก็ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook สมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ได้เนื้อหาชัดเจนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณเต้นะคะ ก็เห็นบอกว่าโหงานเยอะมากๆเลยช่วงนี้นะ <laughs> เป็นการเตรียมแผนงานหลายเรื่องทีเดียวนะ
ค่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้กับผู้หญิงเก่ง
ค่ะเดี๋ยววันหลังคุยให้ฟังค่ะ
เนาะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณมากค่ะพี่ปูสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Business Solution โดย Pu Chattaporn โยเหลา